สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้แนวทางดับหลัก 10 บน แนวทางดับหลัก 10 บนนะครับมาดูในส่วนของสูตรนะครับหน่วยบน หน่วยล่าง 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 1 คงที่ หน่วยบน หน่วยล่าง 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 1 คงที่นะครับผมตรงนี้ก็มาดูในส่วนของ 1 กรกฎานะครับก็จะเป็น 4 บวกเพิ่มไปเลยนะครับ 4 5 6 7 8 8 ดับมาที่ 0 นะครับ 8 ดับอยู่ 16 กรกฎาคม 1 ดับมาที่ 3 1 ดับอยู่ 1 สิงหา 0 ดับมาที่ 4 0 ดับอยู่ 16 สิงหา 0 ดับมาที่ 6 0 ดับอยู่ 1 กันยา 2 ดับมาที่ 0 2 ดับอยู่ 16 กันยานะครับ 9 ดับมาที่ 6 9 ดับอยู่ แล้วก็ 1 ตุลาเราได้เลข 4 ดับหลัก 10 บนนะครับ 4 ดับหลัก 10 บนก็จะเป็น2 7 เป็น 9 นะครับ 9 บวก 7 นะครับ 16 นะครับ ก็คือเอา 6 บวก 7 เท่ากับ 3 13 ก็คือได้ 3 นะครับ 3 บวก 1 เป็น 4 4 ดับหลัก 10 บน ตรงนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับนะมีเข้าและมีหลุด 4 ไม่มาหลัก 10 บนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ